วิธีโหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังสำหรับรับเงิน สามพันห้าร้อย จากการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสอง เผยแพร่โดย Money Guru โดย เอ็ม โอ เอ็น อี วาย จี ยู อาร์ ยู ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ในหมวดหมู่ ไลฟ์สไตล์ December ห้า สองพันยี่สิบ เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเปิดลงทะเบียน คนละครึ่งเฟสสองในโครงการคนละครึ่งโดยการลงทะเบียนเฟสสองนี้จะเปิดลงทะเบียนในวันพุธที่ สิบหก ธันวาคมนี้ดังนั้นวันนี้ท่านใดที่ยังไม่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังมาดูวิธีโหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังสำหรับรับเงิน สามพันห้าร้อย จากการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสองโดยมีรายละเอียดดังนี้ สินเชื่อบัตรกดเงินสด เค ที ซี พราวสินเชื่อเพื่อคนอายุงานน้อยกู้ได้ไวไม่ต้องค้ำผ่อนเท่ากันทุกเดือนรับปีใหม่ สินเชื่อเงินด่วนซิตี้แบงก์ดอกเบี้ยต่ำไม่ต้องค้ำสำหรับคนต้องการเงินเที่ยวปีใหม่ วิธีโหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังสำหรับรับเงิน สามพันห้าร้อย จากการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสอง สำหรับท่านผู้ที่ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งไม่ทันในครั้งแรกในวันที่ สิบหก ธันวาคม หกสิบสาม นี้ทางรัฐบาลจะเปิดระบบการลงทะเบียนที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม เฟสสอง หลังจากสบส มีมติเห็นชอบเพิ่มวงเงินมาตรการคนละครึ่งระยะที่สองผู้ลงทะเบียนร่วมโครงการในเฟสที่สองจะได้รับวงเงินการใช้สิทธิ์จำนวน สามพันห้าร้อย บาทส่วนผู้ลงทะเบียนในเฟสที่หนึ่งและได้เข้าร่วมโครงการต่ออัตโนมัติก็จะได้เงินเพิ่มอีก ห้าร้อย บาทเช่นกันรวมแล้วเป็น สามพันห้าร้อย บาทเช่นเดียวกันโดยเงินที่ได้รับเพิ่มถือเป็นของขวัญปีใหม่จากทางรัฐบาลทั้งนี้วงเงินเดิมที่รัฐบาลให้กับผู้ที่เข้าร่วมโครงการในเฟสที่หนึ่งคือ สามพัน บาทและ วงเงินล่าสุดเพิ่มเป็น สามพันห้าร้อย บาทโดยท่านที่อยู่เฟสหนึ่งท่านสามารถกดปุ่มยืนยันต่อสิทธิ์อัตโนมัติผู้เข้าร่วมโครงการในเฟสหนึ่งแล้วต้องการต่อสิทธิ์อัตโนมัติทางรัฐบาลจะมีการเพิ่มปุ่มหรือส่งข้อความให้ผู้ลงทะเบียนเฟสหนึ่งยืนยันว่าจะเข้าร่วมมาตรการต่อในระยะที่สองหรือไม่อย่างไรก็ตามผู้ที่ถูกตัดสิทธิจากโครงการคนละครึ่งระยะที่หนึ่งเนื่องจากไม่ได้ใช้จ่ายภายใต้โครงการภายในวันที่กำหนดไว้หลังจากที่ลงทะเบียนรับสิทธิไปแล้ว จะยังสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการระยะที่สองได้มีกำหนดการดำเนินการตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคมนี้นอกจากนี้ทางสบส เห็นชอบต่ออายุจ่ายการจ่ายเงินเพิ่มเพื่อซื้อสินค้าของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ห้าร้อย บาทอีก สาม เดือน โดยผู้ที่สนใจจะได้รับเงินผ่านช่องทางแอปพลิเคชันเป๋าตังโดยท่านผู้อ่านที่จะเข้าร่วมโครงการจะต้องเป็นผู้มีสัญชาติไทยอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปแล้วลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม ท่านที่สนใจจะรับเงินจำเป็นต้องสมัครและมีแอปพลิเคชันเป๋าตังเท่านั้นดังนั้นวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีสมัครใช้งานให้ท่านผู้อ่านเข้าใจง่ายๆดังต่อไปนี้ วิธีสมัครรับเงินจากแอปพลิเคชันเป๋าตัง เริ่มแรกโหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังเป๋าตังได้ที่ระบบ Android และ App Store จากนั้นติดตั้งลงเครื่อง เมื่อเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังเป๋าตังให้ท่านกดที่ถัดไป เข้าสู่ระบบโดยให้ท่านกรอกเบอร์โทรศัพท์ของท่าน หลังจากกรอกเบอร์โทรศัพท์ของท่านแล้วกดปุ่มขอรหัส โอ ที พี จากนั้นนำรหัส โอ ที พี ที่จะส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส เพื่อเข้าระบบ อ่านรายละเอียดเงื่อนไขขอตกลงเมื่ออ่านครบแล้วให้ติ๊กยอมรับจากนั้นกดตกลง หลังจากตกลงเงื่อนไขแล้วให้ท่านตั้งค่าพินหรือรหัสเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังเป๋าตังโดยรหัสจะมีทั้งหมดหกหลักโดยต้องจำรหัสหกหลักนี้ให้ได้เพราะคุณจะต้องใช้ทุกครั้งที่เข้าสู่ระบบแอปพลิเคชันเป๋าตังเป๋าตัง ในหน้านี้ให้ท่านกดตกลง
ลง
เมื่อเข้ามาที่หน้าเมนูหลักของแอปพลิเคชันเป๋าตังเป๋าตังแล้วสำหรับบุคคลทั่วไปที่ไม่มีบัญชีธนาคารกรุงไทยให้ท่านไปกดที่ G Wallet กดเข้าใช้งาน G Wallet อ่านรายละเอียดเงื่อนไขขอตกลงเมื่ออ่านครบแล้วจากนั้นกดยอมรับ ทำการเลือกไปที่บัตรประชาชน กดเริ่มถ่ายบัตร ทำการสแกนบัตรประชาชนของท่านโดยวางบัตรในกรอบสีขาวให้เห็นตัวอักษรของบัตรที่ชัดเจนดังรูปภาพตัวอย่าง เมื่อทำตามขั้นตอนระบบจะเข้าให้อัตโนมัติ กรอกข้อมูลบัตรประชาชนของท่านให้ครบแล้วกดตกลง
ตกลง
จากนั้นทำการยืนยันเบอร์โทรศัพท์โดยการกดที่ปุ่มยืนยัน กรอกรหัส เอส เอ็ม เอส ที่ส่งมาให้ในช่องข้อความของโทรศัพท์ท่าน เตรียมตัวสแกนใบหน้าเมื่อสแกนใบหน้าเสร็จก็เป็นทันยืนยันตัวตนสำเร็จ กรณีที่ท่านลงทะเบียนไม่ผ่าน สำหรับบัญชี G Wallet ซึ่งเป็นกระเป๋าสตางค์ออนไลน์ที่ใช้จ่ายเงินของภาครัฐโดยเฉพาะที่ฟังก์ชันนี้คุณสามารถเชื่อมต่อบัญชีชิมช็อปใช้ของคุณ โดยสามารถใช้สิทธิ หนึ่งพัน บาท หรือรับเงินคืน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อซื้อของที่ร้านถุงเงิน กรณีที่มีบัตร เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยหรือมีบัญชีผู้ใช้เน็ตแบงก์กรุงไทยเน็ก กรณีที่ท่านมีบัญชีธนาคารกรุงไทยหรือมีบัญชีกรุงไทยเน็กสามารถกดไปที่บัญชีกรุงไทยได้เลย เลือกบัญชีที่ท่านมีจากนั้นใส่ชื่อและรหัสผ่านเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วทำตามขั้นตอนเหมือนด้านบนได้เลย วิธียืนยันตัวตนในแอปพลิเคชันเป๋าตัง ทั้งนี้ในกรณีที่ไม่สามารถยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันได้ หรือยืนยันตัวตนไม่ผ่านสำหรับผู้ที่ยืนยันตัวตนโครงการ คนละครึ่ง ไม่ผ่านทำเองได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม สีเทา รุ่นใหม่ของธนาคารโดยไม่ต้องไปที่สาขาโดยทำตามวิธีต่อไปนี้ ไปที่ตู้กดเงิน เอ ที เอ็ม กรุงไทยดูที่ตู้สีเทาที่สามารถใช้ยืนยันตัวตนได้จากนั้นเปิดแอป Google Map พิมพ์ เอ ที เอ็ม กรุงไทยยืนยันตัวตนจากนั้นนำบัตรประชาชนไปทำการยืนยันตัวตนผ่านตู้ เอ ที เอ็ม กรุงไทยจากนั้นทำตามนี้ เลือกเมนู ยืนยันตัวตน ไม่ต้องใช้บัตร เอ ที เอ็ม จากนั้นกดยืนยันการเป็นเจ้าของบัตรประชาชน จากนั้นกดยินยอมให้เปิดเผยข้อมูลพิสูจน์ตัวตน จากนั้นเสียบบัตรประชาชนรอระบบตรวจสอบข้อมูลยืนยันตัวตนของท่าน เมื่อระบบตรวจสอบเสร็จนำบัตรประชาชนออกและดำเนินการต่อบนแอปพลิเคชันเป๋าตังเป็นอันเสร็จสิ้น วิธีการเติมเงินเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังด้วยการเติมเงินผ่านโมบายแบงกิ้ง ทำการเปิดแอปพลิเคชันเป๋าตังจากนั้นเลือกเมนู G Wallet แล้วคลิกที่เติมเงินเข้า G Wallet ดังรูปภาพด้านบน
ด้านบน
หลังจากท่านกดเข้ามาลัวให้ท่านทำการเลือกธนาคารที่ท่านต้องการเติมเงินตามรูปด้านบน
ด้านบน
โดยขั้นต่อไปนี้ทุกธนาคารที่ท่านเลือกจะขึ้นเมนูการเติมเงินให้เลือก โดยในตัวอย่างทำการเลือกแบบเติมผ่านแอปพลิเคชันโมบายแบงกิ้งธนาคารกสิกรไทย หลังจากท่านเลือกธนาคารเสร็จแล้วในหน้านี้จะเป็นขั้นตอนสำหรับใส่รหัส G Wallet ไอ ดี สิบห้า หลักโดยท่านคลิกเลือกอันแรกที่ด้านบนสุดของแอปพลิเคชันของธนาคาร จากนั้นจะมีรหัส G Wallet ไอ ดี สิบห้า หลักขึ้นมาให้กดคัดลอกตามตัวอย่างด้านบน
ด้านบน
ขั้นตอนสุดท้ายเมื่อท่านผู้อ่านทำกดคัดลอกรหัส G Wallet ไอ ดี จากขั้นตอนที่ผ่านมาให้เปิดแอปพลิเคชันที่ต้องการเติมเงิน ไปที่เมนูเติมเงินจากนั้นเลือก e-Wallet หรือบางธนาคารใช้ชื่อเมนูว่า PromptPay e-Wallet จากนั้นท่านแค่นำรหัส G Wallet ไอ ดี ที่คัดลอกไว้แล้วไปวางในช่อง e-Wallet ไอ ดี และใส่จำนวนเงินที่ต้องการเติม และคลิกเติมเงินตามปกติเป็นอันเสร็จสิ้น
เสร็จสิ้น
วิธีการเติมเงินเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังด้วยการเติมเงินผ่าน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ ขั้นตอนนี้จะเหมือนกับขั้นตอนเติมเงินผ่านโมบายแบงกิ้งเพียงแค่ท่านผู้อ่านเลือกธนาคารที่ต้องการเติมเงินจากนั้นไปกดเลือกที่ช่องทาง คิว อาร์ พร้อมเพย์ดังรูปภาพตัวอย่าง จากนั้นท่านผู้อ่านก็แค่ทำการกดบันทึกรูป คิว อาร์ พร้อมเพย์ลงในโทรศัพท์มือถือของท่าน จากนั้นให้ท่านไปเปิดแอปพลิเคชันธนาคารที่ท่านต้องการจะนำเงินเพื่อมาเติมเงิน e-Wallet โดยไปที่เมนูสแกนดังรูป ขั้นตอนสุดท้ายนี้ให้ท่านทำการคลิกกดที่รูปภาพ จากนั้นทำการเลือก คิว อาร์ พร้อมเพย์ที่บันทึกไว้ก่อนหน้านี้แล้วใส่จำนวนเงินที่ต้องการจะเติมเป็นอันเสร็จสิ้น วิธีการเติมเงินเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังด้วยการเติมเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม สำหรับการเติมเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ของแต่ละธนาคารผ่านเจ็ดธนาคารได้แก่ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารธนชาต ธนาคารทหารไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกสิกรไทย และธนาคารกรุงเทพ โดยแต่ละธนาคารจะไม่เหมือนกัน โดยท่านผู้อ่านดูวิธีอาเติมเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ของแต่ละธนาคารได้ดังนี้ เติมเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทย หน้าจอใหม่ เลือกเติมเงิน เลือกเติมเงินพร้อมเพย์ เลือกประเภทบัญชี ระบุหมายเลข G Wallet ไอ ดี สิบห้า หลักและจำนวนเงินเลือกตกลงเพื่อยืนยันรายการ เติมเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทย หน้าจอเก่า เลือกถอน โอน อื่นๆ เลือกโอน กระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์เวสเทิร์นยูเนียน เลือกประเภทบัญชี เลือกบัตรเงินอิเล็กทรอนิกส์เติมเงินพร้อมเพย์ เลือกเติมเงินพร้อมเพย์ ระบุหมายเลข G Wallet ไอ ดี สิบห้า หลักและจำนวนเงิน เติมเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงศรีอยุธยา เลือกเติมเงิน เลือกเติมเงินพร้อมเพย์ เลือกประเภทบัญชี ระบุหมายเลข G Wallet ไอ ดี สิบห้า หลักพร้อมระบุจำนวนเงิน เลือกยืนยันเพื่อสิ้นสุดการทำรายการ เติมเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกสิกรไทย เลือกเติมเงิน จ่ายบิลมือถือ เลือกเติมเงิน e-Wallet พร้อมเพย์ เลือกประเภทบัญชี ระบุหมายเลข G Wallet ไอ ดี สิบห้า หลักและระบุจำนวนเงิน เลือกยืนยันการทำรายการ เติมเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงเทพ เลือกชำระเงิน เติมเงินมือถือ เลือกประเภทบัญชี เลือกเติมเงินพร้อมเพย์ ระบุหมายเลข G Wallet ไอ ดี สิบห้า หลักและจำนวนเงิน เลือกยืนยันเพื่อสิ้นสุดการทำรายการ เติมเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารธนชาต เลือกเติมเงิน ชำระเงิน เลือกเติมเงินพร้อมเพย์ เลือกประเภทบัญชี ระบุหมายเลข G Wallet ไอ ดี สิบห้า หลักและจำนวนเงิน เลือกยืนยัน เติมเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารไทยพาณิชย์ เลือกเติมเงิน จ่ายบิล เลือกเติมเงินพร้อมเพย์ เลือกประเภทบัญชี ระบุหมายเลข G Wallet ไอ ดี สิบห้า หลักและระบุจำนวนเงิน เลือกยืนยัน เติมเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารทหารไทย เลือกโอนเงิน เลือกยืนยันต้องการโอนเงิน เลือกประเภทบัญชี เบิกโอนเงินโดยบริการพร้อมเพย์ เลือกโอนเงินไปยัง e-Wallet ระบุหมายเลข G Wallet ไอ ดี สิบห้า หลักและระบุจำนวนเงิน เลือกยืนยัน โดยทั้ง สาม วิธีที่กล่าวไปนี้เมื่อท่านผู้อ่านเติมเงินเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วท่านสามารถนำไปใช้จ่ายเพื่อซื้อสินค้ากับทางร้านที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ลบสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระหว่างเวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา โดยผู้ได้รับสิทธิจะต้องเริ่มใช้จ่ายภายใน สิบสี่ วันนับตั้งแต่วันถัดจากวันที่ได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งรับสิทธิหรือวันที่เปิดให้เริ่มใช้จ่ายตามโครงการ มิเช่นนั้นจะถูกตัดสิทธิและไม่สามารถลงทะเบียนได้อีกต่อไป สุดท้ายนี้ยังมีเงื่อนไขสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนร่วมโครงการคนละครึ่งที่ต้องระวัง คือห้ามผู้เข้าร่วมโครงการกระทำการใดๆที่สร้างความเข้าใจผิดต่อมาตรการและหรือโครงการของรัฐหรือก่อให้เกิดอุปสรรคต่อการดำเนินโครงการ หรือมาตรการอื่นๆของรัฐหากผู้เข้าร่วมโครงการไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขหรือฝ่าฝืนหลักเกณฑ์ ผู้เข้าร่วมโครงการอาจจะต้องชดใช้ความเสียหายที่เกิดขึ้นให้แก่รัฐภายใน เจ็ด วัน พิเศษสำหรับท่านไหนที่ยังไม่มีบัตรกดเงินสด สามารถเข้ามาดูบัตรกดเงินสดที่เหมาะกับคุณได้ที่นี่ เพราะมันนี่กูรูได้รวบรวมผลิตภัณฑ์ทางการเงินไว้ให้พร้อมสรรพ นอกจากนี้ยังมีสินเชื่อส่วนบุคคล บัตรเครดิต และประกันรถยนต์ดีๆมาเปรียบเทียบเพื่อให้ได้คำตอบที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนอ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันพิเศษรับเดือนธันวาคม หกสาม มันนี่กูรูพร้อมช่วยคุณประหยัดจัดโปรช้อปปิ้งเซลล์ สิบสองจุดหนึ่งสอง ลดร้อนแรงเพียงแค่ทำประกันรถยนต์ชั้นหนึ่งพร้อมรับส่วนลดเบี้ยประกันทันที สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพื่อเป็นอีกหนึ่งช่องทางสำหรับช่วยเหลือประชาชนสำหรับการจ่ายเบี้ยประกันรถยนต์ในราคาพิเศษที่หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วในเวลานี้ เนื่องจากในทุกวันนี้การใช้รถใช้ถนนมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ตลอดเวลา ดังนั้นนอกจากผู้ใช้รถทุกคนต้องไม่ประมาทและควรระมัดระวังในการขับขี่แล้ว การทำประกันภัยรถนั้นก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะช่วยให้ท่านเพิ่มความอุ่นใจในการใช้รถใช้ถนนมากขึ้น ไม่พลาดทุกเรื่องราวข่าวสำคัญแค่กดเป็นเพื่อนกับ แอล ไอ เอ็น อี แอท เอ็ม โอ เอ็น อี วาย จี ยู อาร์ ยู ที เอส เอ ไอ แอล เอ เอ็น ดี บทความยอดฮิต ติดตามเรา